Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā nirākāramukhasānaṃ guṇānaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Svākkhāto yena bhagavatā dhammo พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้ว Supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว Tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi. ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย Pacchimājanatānukampamānasā. ทรงมีพระทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลัง Ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu. ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะ อันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Yo so tathāgato พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ Sugato เป็นผู้เสด็จไปแล้วด้วยดี Lokavidū เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง Anuttaro purisadammasārathi เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า Satthā devamanussānaṃ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย Buddho เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม Bhagavā เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม Yo dhammaṃ desesi พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว Ādikalyāṇaṃ ไพเราะในเบื้องต้น Majjhekalyāṇaṃ ไพเราะในท่ามกลาง Pariyosānakalyāṇaṃ ไพเราะในที่สุด Sātthaṃ ca byañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. ทรงประกาศพรหมจรรย์ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ด้วยเสียงเกล้า โยโสสวากขาโตธัมโม พระธรรมนั้นใดเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ เป็นธรรมที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตะมหังพะธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น ตะมหังธัมมังศิรสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกล่าว โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้วญาติทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจาตาริปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสบุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสาภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาอุเนโย เป็นสงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา พาอุเนโย เป็นสงควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขิเนโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีกรณิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสา เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงเกล้า Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo. พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจห้วงมหรรณพ Yoccantasuddhañāṇalocano. พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด Lokassa pāpūpakilesaghātako. เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลก Vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Dhammo padīpo viya tassa satthuno. พระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองดุจดวงประทีป Yo maggapākāmatabhedabhinnako. จำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด Lokuttaro yo ca tadatthadīpano. ซึ่งเป็นตัวโลกุตตระ และส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตตระนั้น Vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito. พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย Yo diṭṭhasanto sugatānubodhako. เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด Lokassa lolapahīno ariyo sumedhaso. เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยะเจ้ามีปัญญาดี Vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā.
บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสามคือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียวได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ขออุปัทวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลยด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น อิทาตถาคโตโลเกอุปโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์อุปสมิโกปริภานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพานสัมโพธคามีสุขตาปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเห็นธรรมที่พระสุคตประกาศมายันตังธัมมังสุตวาเอวังชนะมะ พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อาปิเยหิสัมปโยโคทุโค ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุโค ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยามปิชังนรปฏิตามปิทุขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เสยทีทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือรูปูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป เวทนูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารูปาทานขันโธขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เยสังปริยายะเพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้คือ Dharamāno so bhagavā พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนม์อยู่ Evaṃ bahulaṃ sāvake vineti ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลาย เช่นนี้เป็นส่วนมาก Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. อนึ่ง คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมาก มีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า Rūpaṃ aniccaṃ รูปไม่เที่ยง Vedanā aniccā เวทนาไม่เที่ยง Saññā aniccā สัญญาไม่เที่ยง Saṅkhārā aniccā สังขารไม่เที่ยง Viññāṇaṃ aniccaṃ วิญญาณไม่เที่ยง Rūpaṃ anattā รูปไม่ใช่ตัวตน Vedanā anattā เวทนาไม่ใช่ตัวตน Saññā anattā สัญญาไม่ใช่ตัวตน Saṅkhārā anattā สังขารไม่ใช่ตัวตน Viññāṇaṃ anattā วิญญาณไม่ใช่ตัวตน Sabbe saṅkhārā aniccā สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง Sabbe dhammā anattāti ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ดังนี้ Te mayaṃ otiṇṇāmha พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว Jātiyā โดยความเกิด Jarāmaraṇena โดยความแก่และความตาย Sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi โดยความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย Dukkhotiṇṇā เป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้ว Dukkhaparetā เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว Appeva nānimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ เราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น Saddhā ākārasmā anagāriyaṃ pabbajitā เป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือน ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. ประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. ถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. ขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้น จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทอญ